เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ Ice Bleeding นะครับ และนี่ก็คือเดี๋ยวผมขอปิดเพลงก่อน <laughs> มันอะไรวะเพลงมันทำไมไม่สนุกจังเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออปิดครับ โอเค อ่า เอาละครับวันนี้ก็ อยู่กับผมในเกมเอ่อ Human Fall Flat กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาอยู่ในด่านของทะเล อ่า ดูน้ำดูน้ำมีความสมจริงมาก เราต้องพายเรือใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ มีเรือก็ปังใจมึงอย่าตก <laughs> เกือบตกแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับข้างนี้ดิ จับดี เฮ้ย งั้นมันก็ โอ้โห โคตรยากครับท่านผู้ชม มันติดเรือแล้วเนี่ย โอเคครับ งั้นก็จับอันนี้มาก่อน อ่า เอามาไว้แบบใกล้ๆกันแบบนี้ อันนี้มัน มันคือมันไม่ตกนะครับ มันแปะที่เรือเลย น่า มันทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอเคครับ นี่ไง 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 ถอยหลังแล้วก็เอามือกดลง แล้วก็ อ่า เราจะไปเกาะ เกาะนั่นนั่นดีกว่าครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้เราก็จะมาที่ อ่า อะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ เอ้ย เดี๋ยว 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 มันเป็นเขื่อนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โดดอย่างนี้ ตายไหมไม่ตายครับ โอเค โดนน้ำแค่นิดนึง งั้นก็ลากเรือขึ้นมาก่อน ลากลาก เอ้ย อย่าไปดิ เอ้ย จะตกตาย โอ้โห เรือเราลอยลำหายไปเฉยเลยครับ ต้อง เอ้า ฟักออฟ อย่าเพิ่งตาย ไม่เอา โนซาร่า โอ้โห ครับท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว กลายเป็นว่า โอ้โห น้ำลึก เรา เราต้อง เดินลงไปได้ไหม โอ้โห ข้ามน้ำได้อยู่ครับ โอ้โห วิ่งเดินอย่างนี้ก็ได้ งั้นเราก็จะมาเอาเรือเครื่องใช่ไหม เพื่ออะไรล่ะเนี่ย โอเคครับ โอเค เพื่อ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้บันไดมาแล้วที่เราจะไปทางลัดนะครับท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้เราก็จะต้อง โอ้โห ทำไมเนินมัน เนินมันบังคับเราเดินลงไปกันจังเลยครับท่านผู้ชม ดู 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 โอ้ ขึ้นไม่ได้สักที โอ้โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ดูครับ เราจะไปทางลัดแบบนี้ได้เลยหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันครับ อ่ะ เอาข้างขึ้น เอามาด้านข้างหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราก็ต้องปล่อยมือซ้าย เอาเวียง เขาเวียงอีกรอบนึง มา มา เฮ้ย อ่า ปล่อย ปล่อยครับ ทีนี้ก็เวียง เฮ้ย เออ อ่า เราจะผ่านไปได้ง่ายๆแล้วเนี่ย ดูก่อนครับทุกผู้ชม <laughs> ดูก่อน ขอมากดมาใกล้ๆปุ่มให้มันติดก่อน เฮ้ย ติดดิ ผมว่ามันต้องมีกลไกแน่เลยครับทุกผู้ชม อ่า งั้นเราก็ต้องไปเปิด อาจจะไปเปิดพัดลมเปิดอะไรตรงนี้ โอเค วิธีลัดแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ โอเค <laughs> อ่า ก็ว่ามันทำไมให้มันง่ายจัง เกาะไว้ขึ้น อ่า เกาะไว้แล้วขึ้น อ่า บันไดมีไม่ขึ้น <laughs> ชอบทางแบบนี้ มีแล้วก็มีสวิตช์ เออ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องโยกแล้วครับท่านผู้ชม ลิฟต์จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ โอเค โอเค อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จับเอาลิฟต์มา อ่า ค่อยๆขึ้นมาลิฟต์ ค่อยๆ โอ้โห ดูมันค่อยไปนะ <laughs> โคตรจะเวียง อ่า ตอนนี้ก็ ลิฟต์ขึ้นมาแล้วครับ เอ แล้วเราจะทำยังไงต่อ มีโซ่ อ๋อ มีโซ่ให้ มันให้เราล็อกใช่ไหม ไม่ใช่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโซ่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยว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 มึงจับอะไรอย่างนั้น <laughs> เอาใส่ เอาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนทางจับ เปลี่ยนทางจับ โอเคครับ วาง อย่างนี้ใช่ไหม อ่า พอเป็นอย่างนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็ อ๋อ ให้เอาลิฟต์นี้ทำลายเสาเหรอ แล้วปล่อยน้ำลงไปเหรอ กึก กึกนั่น นั่น เป็นความคิดที่ดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมลิฟต์มันลงไปแบบนั้น แล้วติดอะไรตอนนี้ ลิฟต์มันลงไปแล้ว <laughs> ขึ้นมาลิฟต์ขึ้นมา ขึ้นแพไปดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ ขึ้นแพ ก็ no no ทำไมแพทำกับเราแบบนี้ เดี๋ยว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  โอ้ นี่ขึ้นแพใช่ไหม โอ้โหครับท่านผู้ชมขึ้นแพ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแพ โอ้ย โอ้ย ตายตาย เดินลงไปเอาดีกว่า เดินลงไปเอายังดูมีความสุขกว่าครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้ย อย่า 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 นี่ขอขึ้น อ่า พอมาถึงตรงนี้ ก็ยังเปิดใช้งานไม่ได้ เรามีปริศนาอีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา อ๋อ นั่นไงมีสวิตช์ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ อย่าเพิ่งรอด้วย <laughs> ขึ้นทันอยู่ครับ ขึ้นทัน ขึ้นทัน เฮ้ย ขึ้นดิ เฮ้ย โอ้ไม่ โอ้โห <laughs> เฮ้ย มีถ้ำ โอ้โห มีอะไรข้างในด้วยครับท่านผู้ชม ท่าเรือหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ต้องเกาะไว้ เอาแล้วมือข้างขวาทำไมไม่เกาะ เกาะไว้แล้วขึ้น อ่า มันอันตรายเกิน เอามาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว เราพร้อมที่จะเดินดีๆดี เดินดีๆ เดินดีๆ มันสั่นแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย ดูดูดู ถ้าไปทาง โอ้ ล้มเลิกครับ <laughs> ล้มเลิกความคิดเลย <laughs> ขึ้นทางกระขันดีกว่า ฮัลโหล แปะ แอบแล้วมันเหลือชาตินี้ครับ ชาตินี้แน่นอน อ่ะ ขึ้น ขึ้นเร็วๆ อ่ะ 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 นี่ไงครับ ก่อได้แล้ว โอ้ โคตรสูง เราจะเหวี่ยงขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ คิดไม่ออกเลย เดี๋ยวเราจะต้องหาทางไปสับสวิตช์ตรงนั้น แล้วเราจะยืนบนไอ้นี่ก่อน แล้วจากนั้นก็โดด โอ้โห ยิง รอบนี้นี่แปะได้แบบ perfect ครับ perfect นะ นี่ <laughs> perfect ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นใหม่อีกแล้วเนี่ย โอ้โห เราก็ต้องเหวี่ยงใหม่ครับท่านผู้ชม เหวี่ยงใหม่ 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 เฮ้ย ปะจะบะ ได้แล้วครับท่านผู้ชม อ่า เฮ้ย อึบ อ่า ขึ้นได้แล้วครับท่านผู้ชม แปะ อ่า โอ้โห ไม่เสียแรงเปล่า โอ้โห ดอแมน เอ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้มันมีไว้ทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว สับสวิตช์ไม่ได้ สับได้ อ๋อ นั่นไง เปิด นั่นไงครับท่านผู้ชม โอ้โห งั้นเอาผ่านครับ <laughs> ไม่เอาอาชีพมงชิปเมนต์สักอย่างละ yes โอ้โหครับ มีของตกลงมาด้วย เยอะเลย อ้าว หายไปแล้ว ของหายไปแล้ว อุ๊ย รอบนี้ อ้าว ตกลงมาที่กลายเป็นเครื่องจักรแล้วครับ แล้วก็มีเหล็กให้อันนึง ผมรู้วิธีนี้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว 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 ถอดสายไฟได้ไหม อ่า อ่า นี่ไง พัดลมก็ดับแล้วไง โอเค ต้องถอดทั้งสองทางเดี๋ยวมันดูดเรา เออ อ่า โอเค คราวนี้ก็ไปเลยครับท่านผู้ชมง่ายๆ เอาง่ายๆเลย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เปิดได้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เปิดได้ อ๋อ เดี๋ยวเราเราก็ต้องเอาไฟฉายออกมา เฮ้ย สายไฟออกมา เฮ้ย เดี๋ยวเปิด เปิดไว้ <laughs> โคตรจะลุงลัง เปิด เปิด เออ เปิดจนสุดแบบนี้แหละ ร้อยแปดสิบองศา โอเค โอเคครับ ตรงนี้เราก็เอามาแล้ว เราจะต้องเอาสายสีน้ำเงินเสียบไปที่สีน้ำเงินใช่ไหม นี่ครับท่านผู้ชม อ่า โอ้ เริ่มจะ hardcore ขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่มันไม่โดนไฟดูดจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนไฟจะไม่ดูดครับ อ่า ง่ายๆ โอเค โอ้โห นี่ก็สบายหน่อย สบายหน่อย อ่า part นี้นี่ว่าจะให้มันสั้นๆละ มันก็ไม่สั้นนะครับ มันจะยาวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดรู ผิดรูไฟจะดูด เอา ออกมา เอ้ย มันไปดูดได้ไง ฮึบ ถ้าเราเอาอีกสีใส่อีกสีจะเป็นยังไง ออกมาก่อน เอา เอา ฟัก พอเลยครับ <laughs> ไม่เล่นแล้ว โอเค puzzle ที่มีทางให้แน่นอนแบบนี้นี่ พอไหวอยู่ครับ เป็นแบบเมื่อกี้นี่หาทางลัดเอาเลย ง่าย อ่า เอาสี สีน้ำเงิน แงะ แงะ เอาได้ อ๋อ ประตูมันจะไปอีกทางนึง อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชม เอ๊ะ โอ้โห เกมนี้นี่มัน special จริงๆ โอเคครับ เราจะดึงก้อนนี้ออกจากสายไม่ได้ เราต้องดึงสายออกจากก้อนครับ ต้องดึงสายออกจากก้อนเท่านั้นใช่ไหมฮะ โอ้โห ดึงง่ายเชียวครับท่านผู้ชม อ่า ยกไป ยกไป ดอสัน ดอสัน เอ้ย ไม่ใช่ดอสันนี่ ไปเอาชื่อใครมาวะเนี่ย ดอแมน เออ ไอ้บ้า ตอนนี้เราก็มาครับ มา มีให้อีก แล้วก็มีบันได เอ้ย มีสวิตช์ อ่า ไม่หันหลังมานี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ยก กึบ อืม สวิตช์ก็หมุน เราก็เกาะไป อ่า เราก็ต้อง ตอนนี้เราก็ต้องโดดไปให้สุด อ่า โอเค เกาะแบบนี้ก็ได้ โอ้โห มือนี้ทำด้วยอะไร ทำด้วยกาวใช่ไหม จับง่าย อะไรง่าย เท้าขึ้นหรือยัง โอเคครับ มีการโดนเหวี่ยง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาทางนี้เพื่ออะไรเนี่ย เราก็ต้องแปะไมค์เพื่อขึ้นไปอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีกล่อง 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 อ่า นี่ไง นี่ไง โอ้โห เกือบขึ้นไม่ทัน แล้วข้างหน้ามีสายไฟด้วยครับท่านผู้ชม อ่า คราวนี้เราก็ลำเลียงกล่อง ง่ายๆเลย เฮ้ย เออ โอ้ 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 โอ้ย อย่าตก อย่าตก โอเคครับ เอากล่อง เอานึกว่ากล่องหลุดมือ โอเค คราวนี้ก็ง่ายๆ งับ เดี๋ยวทางต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับมันเองครับท่านผู้ชม อ่า save แล้ว save แล้ว ตอนนี้ก็มีสายไฟให้ แล้วมีไฟความแรงสูง แล้วก็มีสวิตช์ โอ้โห หลายอย่างมากๆ เอ เดี๋ยวเราต้องทดสอบสับสวิตช์ก่อน สับสวิตช์ ตึ๊ด ตึ๊ด สวิตช์ยังไม่มีไฟ อ่า เราต้อง นี่ครับ ฮะ เดี๋ยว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 อ๋อ เราต้องเคลื่อนย้ายไฟจากตู้นั้นมาใส่ตู้นี้ แล้วก็มาใส่ตู้นี้ โอเค มีความสมองครับ <laughs> มีความสมองมาทันที เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ได้บอกให้ขึ้น เอา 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 กิ้งตก เอา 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 จะยกแบบไอ้นี่ใช่ไหม จอห์นซีน่าใช่ไหมเนี่ย ตืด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  โอเคครับ ตอนนี้เราก็จับ อ่า อุ้ย โอ้โห มันไม่ได้ครับทุกผู้ชม เออ มันมี jump scare อย่างงี้ด้วยเหรอ อุ้ย ขนลุกหมด อ่า ตอนนี้เราก็ <laughs> จับท้ายทอยอีกแล้ว เรา เราก็ต้อง อ่า เอาสี โอเคครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟเป็นที่เรียบร้อย เรามา อ้าว เดี๋ยว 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 จับสวิตช์แล้วยก โอเค สวิตช์ไหลขึ้นแล้ว ถ้าไฟฟ้าหมดก็คือ เออ เดี๋ยว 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 รีบ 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 โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ เอ่อ มันมีเครื่อง อ่า เครื่องปั่นไฟใช่ไหม นี่ นี่ใช่เครื่องปั่นไฟใช่ไหม โอเค เรา เราก็ต้องเปิดประตูครับ เราจะทำให้ประตูตกลงไปฝั่งนู้นโดยการที่ อ่า เอาสีแดงเสียบสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินเสียบสีแดง โอเค <laughs> มันเป็นไปตามขั้นตอนครับ ทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอน เครื่องฟิตสตาร์ทติด เอามือ เดี๋ยว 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 มือ เดี๋ยว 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 มือซ้ายจับ จับอะไร แล้วมือขวามันจับอะไร โอเค แล้วมือซ้ายมันจับอะไร <laughs> เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับท่านผู้ชม อื้อ อื้อ อ่า ต้องเอากลับเข้าไปไหม แล้วก็โดด นี่ นี่ โดดอีกที เอาได้แล้วครับท่านผู้ชม อ่า ถ้าใส่ขั้วผิดตอนเครื่อง อันนี้มันก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง เอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ยากนะเนี่ย เอ เราเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว มือนึงจับ นี่ มือนึงจับ พวงมาลัยดี แล้วก็ โอเค โอเค <laughs> มีความเป็นช่างครับ <laughs> มีความเป็นช่าง เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ นี่มัน เอา เดี๋ยว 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 <laughs> ดูตัวเรา ตัวเรามันโยกไปกับสวิตช์ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว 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 งง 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 เดี๋ยว นี่มันสวิตช์อะไรครับ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ นี่มันสวิตช์ขึ้นลง อ่า เราจะมา จะ เราจะไม่ใช้วิธีบ้านๆครับ เราจะใช้ความเป็นแมคโครนี่แหละ อ่า เดี๋ยว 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 เราต้องหมุนล้อดีๆก่อน อันเดียวก็ได้ครับ ขึ้นไปดิ เดี๋ยว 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 สวิตช์มัน <laughs> เราไม่จับโดนสวิตช์ครับ อืม ขึ้นไหม ขึ้น โอ้โห ขึ้นครับท่านผู้ชม อ่า วิธีแบบจอนชาวไร่ มีความจอนชาวไร่ เราก็ดันรถเข้าไปอีก นี่ เพื่อให้มันมีความ เอา จะดึงรถออกมา โอเคครับ เปิดประตูได้แล้ว ตอนนี้เราก็มา อ่า ที่เดิมจากเมื่อกี้ เอ ตรงนี้ให้ทำอะไร อ๋อ ไปเอากล่องนั้นมา โอเคครับ โอเค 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เหมือนเป็นก้อนเลยอันเนี้ย นี่ใช่ก้อนไหม อันนี้เป็นก้อนอะไรอ่ะ มันเอาออกจากพื้นไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาดึง <laughs> เอาสายไฟจากด่านเดิมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะ เออ เฮ้ย อ่า ถ้าเราเอาไปได้นี่จะเป็นอะไรที่สบายมาก แล้วเราก็จะไปประตูต่อไปได้อย่างง่ายๆเลย โอเค เกมนี้นี่มีทางลัดเยอะจังเลยเนาะ อึ๊บ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดเดิมแล้วครับ จุดปัจจุบัน เราก็จะ นี่ไง นี่ไง ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหม <laughs> โอ้โห ไปขโมยมาเลย แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ อ่า สวิตช์คืออะไร เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะ อ่า มีวิธีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือการโดดไปแล้วก็ นี่ เอาถึงครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ วิธีนี้ วิธีนี้ได้ผล อ่า เราจะใช้วิธีนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า วางง่ายดี ง่ายกว่าไหมฮะ นี่แหละครับทางลัด แต่ว่ามันต้องเสี่ยงตัวเองครับ กับการที่เราต้องตกลงไปหลายๆรอบ โอเค ไปทีนี้ไป <laughs> อย่างนี้ก็ได้ อ่า คราวนี้เราก็จะมา เอ เฮ้ย สายไฟ เราก็ต้องสับสวิตช์แล้วก็ เอ เดี๋ยว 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 มีหม้อแปลง มีแบตเตอรี่ สาม ดี แบตเตอรี่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 สาม ดี แบตเตอรี่จะตกเหรอ เอา เราก็ยืนดูมันจะตก เอา ตกจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวมันก็วาร์ปมาใหม่ใช่ไหม ต้องให้กำลังใจ อ่า มันวาร์ปมาใหม่ครับ พอมันมาวาร์ปมาใหม่เนี่ย เราก็ต้องเกาะก่อน อ่า เกาะก่อน เราขึ้นมา พอขึ้นมาข้างบน เราก็เอาสาย เอาสาย เอ้ย สาย <laughs> โดดก็ไม่ถึง เอาสายใหม่ครับผู้ชม โอเคครับ ได้สายสีน้ำเงินมาแล้ว แต่สายสีแดงเรายังไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดประตูแล้วมาใส่กันเลย เออ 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 โอ้ โอเคครับ <laughs> กูจะเข้า กูจะเข้าได้เข้าเข็ม เฮ้ยบ้า อ่า นี่ไง ทีนี้เราก็มางงกับไอ้ตรงนี้ต่อครับท่านผู้ชม เอ๊ะ เราจะทำยังไงกันนะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับท่านผู้ชม มือซ้ายจับ มือขวาจับ <laughs> แบบนี้ใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ก็ได้ โอ้โห แข็งแรงเกิน เราต้องปล่อยมือ เอ้ย ปล่อยมือขวาดิ เฮ้ย อย่า อย่าตก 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 โอเคครับ อย่างนี้ก็ได้ อ่า ไม่ต้องงง ไม่ต้องยากเลย อ่า เดินมารอบเดียวนี้ได้เลย วาง คราวนี้ก็วาง อ่า เอาสีแดง เสียบสีแดงใช่ไหม สีแดง เสียบสีแดง เสียบไปแล้ว สีฟ้า คราวนี้ก็สีฟ้ามา สีฟ้ามา สีฟ้า เฮ้ย อย่าไปทำมันเขาหลุด โอเค น่ะ อย่าไปเหยียบสายไฟ จับสวิตช์ จับ ยก อ่า คราวนี้ก็ perfect แล้วครับท่านผู้ชม กลับมาที่รูปปั้นเหมือนเดิม คราวนี้ก็กลับมาที่รูปปั้นเหมือนเดิม แล้วก็ อ่า <laughs> มีไอ้นั่นครับ อ่า แล้วเรา เราจะมี เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ คราวนี้เราก็จะมีไอ้ถังนี้ใช่ไหม โอเค นี่เราไม่สนใจประตูนั่นแล้วครับ เราเอาใช้อันเดิมนี่แหละ <laughs> สาม ดี แบตเตอรี่ โอเค เราก็จะมาวางก่อน วางก่อน เออ วางก่อน วางก่อน นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม สีแดงเสียบข้างซ้ายใช่ไหม นี่ ปล่อยสีแดง สีน้ำเงินมา สีน้ำเงินเสียบ โอเค เปิดประตู เปิดประตู เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจับใส่ <laughs> ไอ้เขียวๆเฉยเลยครับท่านผู้ชม โคตรโปรครับ อย่างนี้นี่โปรเลย สายไฟพันกันด้วย คราวนี้ประตูใหญ่ก็จะเปิด เราก็จะไปด่านต่อไปได้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะเอาไฟเข้าไปจุดครับ อ่า มันต้องจุดใช่ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปจับใส่อะไรเนี่ย จับใส่พื้น โอเค เข้าไปแล้วปล่อยมือซ้าย โอเค โอเค เป็นนักวิ่ง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มดีๆ จุ่มดีๆ โดดเข้าไป โดดเข้าไป เออ นี่ไงครับท่านผู้ชม นี่ไง นี่ไง เราจะต้องจุด อ๋อ พลังงาน โอเค พอเราจุดพลังงาน ไม่น่าไปเอาอันสุดท้ายออกมาเลย <laughs> ปิดเต้า ปิดเต้า เดี๋ยวจะมีเด็กน้อยมาเหยียบใส่ โอเคครับ ตอนนี้เราเอาไฟเข้าไปด้วย อ่า จะเป็นอะไรที่รวดเร็ว อ่า นั่นไง ครบแล้ว ทีนี้ก็ครบแล้ว เอาไฟออกไปด้วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาไฟออก เอาไฟออกมาด้วยดีกว่าครับ โอเคครับ โอเค โอเค เราจะต้องเป็นนักขับแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวดีๆก่อน เลี้ยวดีๆก่อน <laughs> เลี้ยวดีๆก่อน โอ้โห รถติด รถติด โอ้โห เลี้ยวกี่องศาแล้วเนี่ย เอารถถอย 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 เอ เอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งง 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 ยิ่งขับรถไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ย ตกแล้ว รถ รถ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า โอ้โห ขับโคตรยาก ขับโคตรยาก แปะออก พอ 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 คราวนี้ก็ต้อง เออ เลี้ยวไป เลี้ยวไป ไปครับไป ไปในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่ง โอเคครับ โอเค งั้นเราก็ต้องเลี้ยวมารถให้รถมันตรง โอเค โอเค เลี้ยว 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 โอเค โอเค แล้วเราก็จะ อ่า พอรถมันตรงเราก็จะเอาสวิตช์ให้มัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้อง ไม่ต้องขนาดนั้น โอเค ล้อมัน ล้อมัน นี่ครับผู้ชม มันก็เลย อ่า เอิด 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 นี่ อ่ะ เดี๋ยว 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 ยังไม่ตรงครับ ยังไม่ตรง เราก็ต้องเอาไปข้างหน้าก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าถอยดิ เอ้ย ตรงหรือยัง โอเคครับ ตรง ตอนนี้ตรงแล้ว เราไปขนถ่านใส่กัน โอเคครับ เราลองเอาไฟมาใส่ถ่านตรงนี้แล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เราจะเอาไอ้นี่ไปกับเราพร้อมกับรถเลย โอเค มันมีทางอ้อมไปหลังดอยตรงนี้อยู่ โอเคครับท่านผู้ชม โอเค โอเค พวงมาลัยอัตโนมัติ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ โอ้โห โคตร โคตรจะ easy เดี๋ยว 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 ถอยมาก่อน ถอยมา ถอยมาหนึ่ง อ่า หนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ รออยู่นี่แป๊บนะ รถ อ่า โอเค แป๊บนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไปสำรวจทางก่อน เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะบิน แล้วตกใส่รูไหม โอเคครับ เราตกใส่รู อ่า เราผ่านด่านแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า The End แล้วครับท่านผู้ชม อ่า ผมว่า part ต่อไปนี้อาจจะเป็น part เอ้า จบแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เกมนี้จบแล้ว อ่า game design ครับ โดยโทมัสนะครับ อ่า เบรกเกมเมอร์ โอ้โห จบไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าทางลัดนี่มันมีทุกปัญหานะครับ มันมี อ่า ทุกปัญหาในทาง เฮ้ย ปัญหาย่อมมี จะเรียกว่าไงดีครับ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกนะครับท่านผู้ชม สำหรับเกม Human Fall Flat ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ผมไม่คิดว่ามันจะจบเร็วอย่างนี้นะ อ่า แต่ว่าทางลัดมันก็มีเยอะนะเกมเนี้ย โอเคครับ ต้องลากันไปจริงๆ เกมนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ผมครับ